อ่าเอาแล้วนะครับนะกราบเรียนสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้นะครับ Kushala ดาวล่าหรือว่ามังกรลมของเราเนี่ยนะครับนะจะพาไปดู จะพาไปดูไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับที่มีโอกาสที่จะปรากฏตัวใน Jurassic World สาม นะครับนะนั่นก็คือไดโนไนคัสฉายากรงเล็บดุร้ายนั่นเองนะครับนะเอาแล้วนะครับนะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยซึ่งคุณผู้ชมจำรูปภาพนี้ได้ไหมครับนะซึ่งในกองถ่าย Jurassic World สามเนี่ยครับภาพนี้มันเคยหลุดออกมาแล้วนะครับนะซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับนะ เราเดาได้ไม่ยากนะครับว่ามันต้องเป็นไดโนเสาร์กลุ่มโดรเมโอซอร์นั่นเองนะครับนะซึ่งหลายคนก็เดาต่างๆนานาเลยเลยนะครับว่าเนี่ยอาจจะเป็นหุ่นของยูทาแรปเตอร์นะครับนะแต่ความจริงแล้วนี่ครับ เมื่อเช้าเมื่อตอนกลางวันเนี่ยนะครับผมไปดู Facebook ของ Jurassic World มานะครับมีคนนึงนะครับเขาโพสต์รูปนี้ออกมานะครับนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าทางทีมงานได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าไอ้หุ่นตัวนี้นะครับเป็นหุ่นของไดโนเสาร์กลุ่มโดรเมโอซอร์ก็จริงครับแต่มันไม่ใช่ของยูแต่หัวกะโหลกเนี่ยหัวไดโนเสาร์ตัวนี้มันไม่ใช่หัวของยูทาแรปเตอร์นะครับแต่ว่ามันคือหัวของไดโนไนคัสนั่นเองนะครับนะโอเค ซึ่งตรง ซึ่งซึ่งการที่มีหัวของไดโนไนคัสออกมาแบบนี้นะครับก็เป็นการยืนยันนะครับก็อาจจะเป็นการยืนยันไปอย่างหนึ่งนะครับนะว่าไดโนไนคัสนะครับจะอาจจะมาปรากฏตัวใน Jurassic World สาม ก็เป็นได้นะครับนะอ่าซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับนะที่จะมีโดรเมโอซอร์ตัวที่สองออกมาใน Jurassic World นะครับนะเพราะตั้งแต่นับจาก Jurassic Park หนึ่ง จนถึง Jurassic World ภาคสองนี่นะครับโดรเมโอซอร์ที่ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นเห็นเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับนั่นก็คือเวโลซีแรปเตอร์นั่นเองนะครับนะซึ่งคราวนี้นะครับเราจะได้เห็นโดรเมโอซอร์ตัวที่สองออกมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ ไดโนไนคัสนั่นเองนะครับซึ่งขนาดตัวเนี่ยผมเดาว่ามันก็น่าจะพอๆกับเวโลซีแรปเตอร์ในหนังเลยและไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เห็นฉากปะทะกันระหว่างไดโนไนคัสกับเวโลซีแรปเตอร์ก็เป็นไปได้นะครับนะและทีนี้เรากลับมาดูที่รูปรูปแรกกันนะครับนี่นะครับนะเป็นภาพที่เขาโพสต์ออกมานะครับซึ่งน่าจะเป็นภาพของไดโนไนคัสที่จะปรากฏตัวใน Jurassic World สาม World สาม นะครับนะซึ่งการที่มีภาพออกมาแบบนี้เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าไดโนไนคัสเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์นักล่าอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่เน้นที่จะเน้นออกล่าแบบรวมฝูงนั่นเองนะครับนะซึ่งกลุ่มซึ่งก็ไดโนไนคัสนี่ก็จะเน้นออกล่าแบบรวมฝูงเหมือนเวโลซิแรปเตอร์อยู่แล้วแหละนะครับนะซึ่งผมเดาว่าไอ้สี่ตัวน่าจะเป็นฝูงในสี่ตัวนี้แหละที่จะออกมาในหนังนะครับนะและทีนี้นะครับเรามาดูเรามาดูสี่ตัวนี้กันนะครับนะเราจะเห็นว่ามันมีตัวหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากสามตัวที่เหลือนั่นเองนะครับและนั่นก็คือเจ้าตัวที่อยู่ตรงกลางด้านขวานะครับนะซึ่งถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยครับสามตัวนะครับจะมีสามตัวนะครับจะมีลวดลายสีน้ำตาลไงแต่ว่าเจ้าตัวกลางที่อยู่ด้านขวาเนี่ยจะออกสีขาวๆเทาๆนะครับนะซึ่งการที่มันออกสีต่างกันแบบนี้แสดงให้เห็นว่าอาจจะเป็นความเรื่องของเพศนะครับนะซึ่งผมเดาว่า เดาได้สองอย่างนะครับสามตัวที่เป็นตัวสีน้ำตาลเนี่ยอาจจะเป็นตัวเมียและตัวและตัวที่และตัวกลางและตัวกลางด้านขวาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัวผู้หรือไม่ก็ ตัวกลางที่อยู่ด้านขวาเนี่ยอาจจะเป็นตัวเมียนะครับนะแล้วก็ตัวอีกสามตัว ข้างหลังเนี่ยอาจจะเป็นตัวผู้นั่นเองนะครับนะและผมเดานะครับว่าไอตัวเนี้ยอาจจะเป็นหัวหน้าด้วยไอตัว เทาตัวเนี้ยอาจจะเป็นหัวหน้าด้วยเพราะว่าเพราะว่าโดยส่วนเพราะว่ามันมีเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับใน Jurassic World เอ้ยไม่ใช่ใน Jurassic Park สาม นั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าใครจำได้นะครับนะจะเป็นแบบนี้ครับซึ่งถ้าใครจำได้นะครับใน Jurassic Park สามนี่นะครับจะมี raptor อยู่สี่ตัวนะครับนั่นก็คือตัวผู้สองตัวผู้สามตัวแล้วก็ตัวเมียหนึ่งนะครับซึ่งตัวเมียเนี่ยนะครับจะเป็นหัวหน้าฝูงนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับพวกมันไปแล้วนะครับในคลิปอธิบายในคลิปฝูงเวโลซิแรปเตอร์ทั้งหมดใน Jurassic Park นั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าใครจำได้นะครับนะว่าใน Jurassic Park สามเนี่ยนะครับนะตัวเมียเนี่ยจะแตกต่างจากตัวจะแตกต่างตัวเมียตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากตัวผู้อีกสามตัวที่เป็นลูกน้องของมันนะครับโดยตัวโดยตัวเมียตัวนี้นะครับดวงตาผิวหนังของมันเนี่ยก็จะสีจะเป็นสีเทาๆขาวๆใช่ไหมแล้วก็จะมีดวงตาสีเหลืองไงแต่ว่าตัวผู้ตัวผู้ที่เป็นลูกน้องของมันนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ภาคสามนะครับตัวผู้นะครับจะมีผิวหนังเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีดวงตาสีแดงคริมสันหรือสีแดงเลือดหมูทำให้ดูน่ากลัวและจะมีขนบนหัวนั่นเองนะครับนะ ซึ่งถ้าถามว่าในกรณีของฝูงไดโนนิคัสที่ภาพของฝูงไดโนนิคัสที่ออกมาเนี่ยถ้าถามว่าผมคิดว่าอันไหนเป็นไปได้มากที่สุดระหว่างไอ้ตัวสีขาวเนี่ยจะเป็นตัวผู้กับตัวสีขาวนี้จะเป็นตัวเมียผมผมมองว่าไอ้ตัวสีขาวตัวสีขาวเทาตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวเมียครับนะ เพราะว่าเพราะเพราะเพราะว่าถ้าเราสังเกตลวดลายของมันเนี่ยลวดลายของมันจะคล้ายคลึงกับตัวเมียในภาคสามเลยคือลวดลายของมันน่ะแทบจะเหมือนกันเลยแทบจะเหมือนแทบจะเหมือนเป็นตัวเดียวแทบจะเหมือนเป็นตัวเดียวกันเลยและการที่เขาให้ไอ้ตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นด้วยเนี่ยผมเดาว่าเขาอาจจะให้ไอ้ตัวเนี้ยอาจจะจะเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าหรือเป็นจ่าฝูงก็ได้ส่วนอีกสามตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นลูกน้องนะครับนะ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูในหนัง Jurassic World เต็มตัวเต็มนะครับนะอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมนะครับนะซึ่งสำหรับผมเนี่ยการที่รู้ว่าได้การที่ได้รู้ว่าไดโนไนคัสจะได้ไปปรากฏตัวใน Jurassic World สามเนี่ยถ้าถามว่าผมรู้สึกยังไงต้องตอบแบบใจจริงเลยนะว่าผมประทับใจมากเลยครับผมสมหวังมากเลยครับที่ได้ ที่จะได้เห็นไดโนไนคัสนะครับไปปรากฏตัวใน Jurassic World นะครับเพราะว่าที่ เพราะว่าผมไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชื่นชอบเหมือนกันนะครับนะซึ่งผมก็สมหวังแล้วนะครับนะแต่ว่ายังไม่สมหวังทุกตัวนะมันยังมีอีกหลายตัวที่ผมอยากให้ไปโผล่อะไม่ว่าจะเป็นเควสซอร์อีลาสโมหรืออะไรอะไรก็ตามต่างๆนานาเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากอยากเห็นมันไปโผล่ในหนังอยากเห็นไดโนเสาร์ตัวไหนไปโผล่ในหนัง Jurassic World หรือว่า Jurassic Park นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรอหน่อยนะครับนะผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องมาแน่นอนครับแต่ว่ามันจะมาต้องรอแค่ไหนอันนี้ต้องรอดูอีกเรื่อง